สอบไม่ติด เพื่อนมีมหาลัยเรียนกันหมดแล้วเคว้งเลยทำไมเลือกเรียนในสาขาวิชาการแพทย์แผนจีนนะมันเหมือนหางานยากนะแบบจบมาจะมีงานทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกดแพทย์เก้าวิชาสามัญกสพทแล้วก็โอเน็ตพอสอบทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเขานะคะใน Channel Ploychompou เนาะก็วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อว่าทำไมเราถึงเลือกเรียนในสาขาวิชาการแพทย์แผนจีนนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนาะก่อนอื่นเลยนะคะขอแนะนำตัวเล็กน้อยก่อนก็คือเขานะคะเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการแพทย์แผนจีนชั้นปีที่สามเนาะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงชื่อ Ploychompou ตัวน้อยๆคนนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์คร่าวๆแล้วกันเนาะว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนแพทย์แผนจีนอันดับแรกเลยเนาะคือเราคิดว่าทุกคนอ่ะน่าจะมีคณะในฝันหรือว่าแบบมันต้องอยากเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเกิดมาทั้งทีถูกไหมซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะคือตอนแรกเนาะเท้าความก่อนว่าเขาเนี่ยอยากเรียนหมอแบบเออแพทย์แผนปัจจุบันอะคือที่ทุกคนแบบเห็นพบเจอกันที่ตามโรงพยาบาลทั่วไป แต่มันก็ยากทุกคนก็ก็น่าจะนึกออกนะว่ามันยากแล้วเราเนี่ยเตรียมตัวได้ไม่ดีด้วยนะคะทำให้เราสอบไม่ติดพอสอบไม่ติดเกิดอะไรขึ้นเด็กม หกกับแกที่แบบเพื่อนมีมหาลัยเรียนกันหมดแล้วอะแล้วเรายังสอบไม่ติดอะมันเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วแบบพอเราสอบไม่ติดอีกอะเคว้งเลยแค่คะแนนออกมาเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะไปยื่นได้ยังไงคะสาวมันไม่มีทางติดพอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็เลยแบบคุยกับที่บ้านเนาะคุยกับแม่ก็รู้สึกว่าเออแม่มันไม่ติดนะถ้ายื่นยังไงก็ไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วแบบ ก็ไม่อยากซิ่วแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่า ไม่อยากที่จะแบบไปนั่งสอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคุยกับที่บ้านว่าเอ๊ะเราเรียนอะไรดีแบบหนูไม่มีที่ที่อยากจะเรียนเลยคือก่อนหน้านี้เขาอะเอ่อยื่นพอร์ตนะคะของคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งไปแล้วก็ติดแต่ว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ที่เขาอยากเรียนขนาดนั้นเนาะเขาก็เลยไม่เอานะคะก็เลยเนี่ยเลือกที่จะมารอผลสอบรอคะแนนนะคะแล้วก็รอยื่นทีนี้แม่เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าเออก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบก็มีข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ผู้ใหญ่เขาเจอมาอ่ะพอแม่พูดอย่างนั้นเขาก็เลยโอเคไปเรียนมอเอกชนก็ได้เขาไม่ได้ซีเรียสเขาไม่ได้ติดเรื่องมหาลัยอะไรอยู่แล้ว ทีนี้พอมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพ่อนะคะก็เลยว่าเอ้ยเราก็มีพื้นฐานภาษาจีนนะเราก็พอที่จะพูดได้สื่อสารได้บ้างทำไมเราไม่ไปเรียนภาษาจีนไปเรียนภาษาญี่ปุ่นทำไมเหมือนที่บ้านแม่กับพ่อเขาก็แบบคุยคุยกันอะไรเงี้ยส่วนเขาแบบอะไรก็ได้คือพ่อกับแม่เนี่ยก็เลยถามว่ามีคณะไหนอีกไหมที่สามารถใช้ภาษาจีนได้คือเขาอะค่ะเคยหาคณะนี้ก็คือแพทย์แผนจีนที่เรียนอยู่นั่นเองเคยหาแล้วแต่รู้สึกว่าเอ๊ะในพันทิปสมัยนั้นน่ะอาจจะแบบเราอาจจะหาข้อมูลได้ ไม่กว้างขวางเท่าสมัยนี้เนาะเออใช้คำว่าไม่กว้างขวางเท่าดีกว่าเอ๊ะทำไม มันเหมือนหางานยากนะ แบบจบมาจะมีงานทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ พอพูดแบบนี้เขาบอกเอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าแบบมันไม่มีงานทำจริงๆ แบบมันไม่มีคลินิกไหนทำแล้วก็ค่อยมาเปิดคลินิกเองก็ได้ อ่ะ พอเขาพูดแบบนี้ปุ๊บ ความรู้สึกเขาก็เลยแบบ โอเค <laughs> พอพูดแบบนี้ปุ๊บเขาก็เลยแบบไฟเขียวเลย เขาก็เลย มันจะมีแอปแอปหนึ่งนะคะ ชื่อว่า T-Caster เนาะ เป็นแอปที่สามารถใช้คำนวณคะแนนได้ แล้วก็คำนวณลำดับมหาลัยนะคะ ที่เราจะยื่นได้ มันก็จะคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยว่าเราจะติดไหม มีโอกาสเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็ลองเอาคะแนนเขาไปเข้าแอปนั้นนะคะ ก็คือมีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขาเห็นอย่างนั้นเขาก็แบบ โอเค งั้นก็เอาอันนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ คือเข้ามาแบบไม่ได้ดูหลักสูตร ไม่ได้ดูเลยว่ามันเรียนกี่หน่วยกิต เรียนยังไงอะไรบ้าง คือรู้แค่ว่าเออดูค่าเทอมแล้วก็แบบอยู่เชียงรายอะไรเงี้ย คือดูแค่นี้เลย ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ โอเค นี่ก็เป็นเหตุผลคร่าวๆนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกเรียนแพทย์แผนจีนเนาะ ก็คือจะสรุปให้เนาะ ก็เพราะว่าอยากเป็นหมอ <laughs> แล้วก็เพราะว่าสอบไม่ติด แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญสำหรับเขาเลยก็คือเขาชอบภาษาจีน มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเอาสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราอยากเป็นมาบวกกันเนี่ย มันก็น่าจะทำออกมาได้นะ มันน่าจะไม่เกินกำลังที่เราจะทำได้ นั่นก็เลยเป็นที่มานะว่าทำไมตอนนี้ถึงเรียนที่นี่นะคะ มาใน part ของการเตรียมสอบกันบ้างนะคะ ว่ากว่าที่จะเข้ามาเรียนในสาขาวิชาแพทย์แผนจีนได้เนี่ย เราต้องเตรียมสอบอะไรบ้างเนาะ ก็เขายกขออนุญาตนะคะ ยกในปีของเขาเนาะ ก็คือเขาเป็นเด็กหกสี่เนาะ ในปีของเขานะคะ ก็จะมีการสอบแกดแพทย์ เก้าวิชาสามัญ กสพท แล้วก็ โอเน็ต อ่ะ อันนี้คือการสอบโดยรวมเนาะ ส่วนตัวเขาเขาสอบทุกอย่าง เขาก็ไม่แน่ใจว่าใน เอ่อ ณ ปีนั้นนะคะ ปีหกสี่เนี่ย รอบสามนะ admission เนี่ย รับคะแนนอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าเขาสอบหมด เขาก็เลยเอาคะแนนทั้งหมดไปยื่นนะคะ แต่ในปัจจุบันเนาะ มันก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง ไม่มากก็น้อย โอเค อ่ะ อย่างล่าสุดนะคะ น่าจะเป็นปีหกเจ็ดเนาะ ปีล่าสุดเด็กหกเจ็ด อย่าง แกดแพดเนี่ย เขาก็ใช้ชื่อเปลี่ยนเป็น ที แกด ที แพด ใช่ไหม แล้วก็เก้าวิชาสามัญเขาก็จะเปลี่ยนเป็น A level อะไรเงี้ย ข้อสอบมันก็เลยอาจจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย วิชาที่ใช้รับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ เขาอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปติดตามข่าวสารได้ในเพจ Facebook ของ Admission เอ็ม เอฟ ยู นะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไว้ให้ มันจะสามารถเอ่ออัปเดตข้อมูลแบบ เรียลไทม์ได้เลยเนาะว่าเอ้ยใช้คะแนนอะไรบ้าง รับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปติดตามกันได้เลยเนาะ ในส่วนของ part เตรียมตัวการสอบนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะ แล้วก็เรียนพิเศษอ่านหนังสือปกติ ซึ่งหนังสือปัจจุบันก็คือยกให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหมือนเขารู้สึกว่า หนังสือค่ะ เลือกตามความชอบ เลือกตามความถนัดของทุกคนได้เลย เพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเล่มที่ชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ก็ เอ่อพวกข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีให้ทำในเว็บไซต์ แล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดมาทำได้เนาะแบบตัวอย่างข้อสอบ ต่อไปนะคะ ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ เด็กคนนึงไม่ควรจะพลาดอะไรแบบนี้เลยนั่นก็คือการทำบัตรประชาชนหาย คือเขาจำไม่ได้ว่าตอนนั้นเขามีเหมือนจะเป็นสอบ แกด แพท หรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็ไปที่สนามสอบแล้วด้วย อันนั้นเหมือนจะเป็นวันที่สองเนาะ คือมันเป็นความผิดพลาดของเขาด้วยที่เขาไม่ recheck แต่แรกที่บ้าน พอถึงปุ๊บบัตรประชาชนหายหายไปไหน ความรู้สึกก็คือชิปแล้ว แล้วแบบจะสอบแล้วอะแล้วมันเป็นเอกสารสิ่งสำคัญที่แบบห้ามลืมอะไรเงี้ย ห้ามหายทำไงดีแบบโลกมากแล้วก็อยู่กับเพื่อนใช่ไหมตอนนั้น เฮ้ยแล้วเราจะสอบได้ไหมหรือยังไง ก็คือโทรไปหาแม่บนรถว่าแม่มีบัตรประชาชนอยู่บนรถหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือไม่มี หรือว่ามันหายเพราะว่าอาจจะหลุดไปตอนที่แบบเราเดินล่วงอะไรเงี้ย แบบเตรียมตัวแบบเมื่อวานหยิบกลับมาหรือว่าลืมไว้บนโต๊ะ ตอนนั้นสิ่งที่ทำคือโทรศัพท์ขึ้นมาเปิด Twitter หรือว่าเปิด Safari นี่แหละจำไม่ได้ ก็แบบบัตรประชาชนหายทำยังไงได้บ้างสอบ แกด แพท เขาบอกว่าให้ไปที่ศูนย์อำนวยการสอบของแต่ละสนามสอบเนาะเขาก็เลยแบบไปตามหาเลยว่าศูนย์สอบที่เนี่ยศูนย์อำนวยการสอบอยู่ตรงไหนพอเขาไปก็พี่คะบัตรประชาชนหายค่ะไม่รู้ว่าหายหรือว่ามันหายไปไหนคือจำไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวพี่เขาก็เลยให้เรานะคะ เปิดไฟล์สแกนเนาะบัตรประชาชนถามว่าเรามีหรือเปล่าคือโชคดีมากๆที่เขามีไฟล์สแกนอยู่ในโทรศัพท์คืออยากจะให้ทุกคนนะคะเก็บไฟล์สแกนของบัตรประชาชนไว้ในโทรศัพท์เนาะอย่างน้อยเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะได้หยิบน้องมาใช้ได้ก็เลยปริ้นเอกสารแล้วก็เหมือนจะเขียนคำร้องอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ เอาเอกสารใบนั้นเนี่ยไปใช้แทนบัตรประชาชนในการเข้าห้องสอบเนาะคือเป็นอะไรที่แบบ อยากจะเตือนทุกๆคนนะคะว่าสำคัญมากดอกจันไว้ร้อยดอกว่าสำคัญมากอย่าลืมเด็ดขาดก่อนออกจากบ้านเช็คสิบรอบคือเหตุการณ์ครั้งนั้นสอนให้เขาแบบ เป็นคนที่เช็คแล้วเช็คอีกปัจจุบันเป็นคนที่แบบล็อกห้องหรือยัง อยู่หอก็คือฉันล็อกห้องดีแล้วหรือยังกว่าจะได้นอนก็คือแบบลุกเช็คแล้วเช็คอีกล็อกรถหรือยังฉันดึงประตูแล้วแล้วฉันล็อกแล้วนะแบบปิดไฟชักปลั๊กแล้วคือเหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เรากลายเป็นคนแบบย้ำคิดย้ำทำไปโดยปริยายเลย ต้องเช็คดีๆนะคะทุกคน มาใน part ของการสอบติดกันบ้างนะคะเขาเนี่ยเข้ามาในรอบสามที่ชื่อว่า admission หนึ่งเนาะก็จะเป็นรอบรับตรงก็คือเอาคะแนนที่ได้นะคะยื่นแล้วก็สิบอันดับเนาะมันก็จะติดขึ้นมาเลยว่าเอ้ยเราติดอันไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประมวลผลรอบหนึ่งประมวลผลรอบสองเนาะในสมัยนั้นแต่คือเขาพอเขาติดปุ๊บเขาก็กดติ้งยืนยันเลยว่าเออเลิศเอาอะไรแบบนี้พอเขาติดก็คือแบบโล่งใจมากคือรอบสามเนี่ยค่ะจะเป็นรอบที่ใช้คะแนนยื่นเนาะซึ่งปัจจุบันในรอบของเด็กหกเจ็ดในปีนี้นะคะคือเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันมีการเปลี่ยนรอบรับขนาดเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนก็อยากจะเตือนย้ำให้ทุกคนนะคะไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Admission เอ็ม เอฟ ยู เหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่อัปเดตได้ แม่นยำรวดเร็ว แล้วก็แบบถูกต้องที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่าแบบพอมาเรียนที่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เขาเป็นเด็กปีหนึ่งเนี่ยคำถามนี้มันผุดขึ้นมาเยอะมากว่าเฮ้ยแล้วเราจะเรียนได้หรอวะ จะอยู่ได้ไหม มันไกลบ้านมากเลยนะ ตั้งเชียงรายกรุงเทพอะไรเงี้ย ไกลไกล ในชีวิตนี้ไม่เคยไกลบ้านขนาดนี้เลยเนาะ ก็สำหรับเขานะคะ พอมาเรียนจริงๆแล้วเนี่ย อันดับแรกที่เขากังวลเลยคือภาษาอังกฤษ เพราะที่แม่ฟ้าหลวงใครๆก็รู้ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเรียนแพทย์แผนจีนอีก ก็ต้องได้ภาษาจีนอีก กังวลมาก คือภาษาจีนไม่กังวลเท่าภาษาอังกฤษเลย เพราะเขาเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ พอมาเรียนจริงๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเรียนได้ทุกคน มันจะไปของมันได้เอง คือมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ advance ขนาดนั้นนะเรา มันคือมัน advance แต่ว่าในขั้นแรกเนี่ย เหมือนอาจารย์แต่ละคนเขาก็จะ step by step ให้เราแบบ เอ้ย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะติวไปด้วยกันได้ เรียนไปด้วยกันได้เนาะ ความกังวลตรงนั้นมันก็เลยลดลงนะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Intensive English เนาะ สำหรับนักศึกษาปีหนึ่งนะคะ ที่คะแนน โอเน็ต ไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนด ก็จะเรียนเป็นปรับพื้นฐานพวกเหมือนที่เราเรียนมาในมัธยมเลยเนาะ แล้วก็สอบ แล้วก็พอผ่านก็คือจบแล้ว เราก็สามารถเรียนได้ปกติ แต่ถ้าใคร โอเน็ต ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ยค่ะ ช่วงก่อนที่จะเปิดเรียนเนี่ย เราก็ไม่ต้องเรียนเนาะ เราก็เหมือนปิดเทอมไปเลย เพื่อนๆก็จะเหมือนแบบปรับพื้นฐานมีซัมเมอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยพอไปอยู่ที่นู่นเขารู้สึกว่าชอบมาก อีกกี่มอในประเทศออกมาจากห้องเรียนแล้วแบบเจอภูเขาคืออากาศมันดีมาก ถ้าไม่มีฝุ่น พี เอ็ม อ่ะต้องย้ำอย่างนี้ก่อนอากาศดีถ้าไม่มีฝุ่น พี เอ็ม บรรยากาศมันดีมันสดชื่น พอเราไปเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะให้เราต้องแบบนั่งเลิกเรียนแล้วต้องแบบรอรถเมล์กลับบ้านนั่งรถสองชั่วโมงรถติดอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยกว่าการเรียนอีกอะทั้งต้องตื่นเช้าตื่นตีห้าอะไรเงี้ยนั่งรถเมล์ไปโอ้แบบอันนี้คือแบบ ฮิวใจมากคือการมาเรียนภาคเหนือเป็นการฮิวใจเด็กกรุงเทพแบบฉันที่สุดสุดๆไปเลยเลยรู้สึกว่า มันควรค่าแก่การมาคืออีกหนึ่งเหตุผลเนาะที่เรา อยากจะมาเรียนที่นี่ก็คือรู้สึกว่า เราชอบภาคเหนือเราชอบอาหารเหนือเราชอบภาษาเหนือแต่เราพูดภาษาเหนือไม่เป็นเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบ มาเรียนที่นี่แหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วพอมาเรียนจริงๆก็ชอบหลงรักแบบรู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่ เราเลือกถูกมากเลือกถูกจริงๆที่เลือกเรียนที่นี่ สำหรับน้องๆนะคะที่กำลังเตรียมตัวสอบหรือว่าสอบอยู่หรือว่ามาดูคลิปเขาเพื่อแบบเออเป็นแนวทาง คือเขาอยากจะบอกทุกคนเลยว่าแบบ อีกนิดเดียวเท่านั้นมันจะถึงแล้วทุกคนแค่แบบอีกนิดเดียว อยากให้ทุกคนนะแบบเออสู้ๆอย่าท้อเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผ่านไปได้เนาะเชื่อเถอะว่าสักวันมันจะต้องทำได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามของเราอยู่แล้วเนาะเป็นแบบวัยรุ่นที่กำลังจะสอบเข้ามันเหนื่อยมากแต่ก็อย่าลืมไปหาอะไรที่แบบมันฮีลใจออกไปเที่ยวเล่นบ้างในวันแบบพักผ่อนหรือว่าอ่านหนังสือเสร็จกินของอร่อยอะไรเงี้ยคือเขามั่นใจจริงๆว่าทุกคนจะทำได้แล้วก็แบบมาเจอกันในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะแบบมาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กันแล้วแบบเอ้ยเราจะได้แบบมาเจอประสบการณ์เดียวกันว่าอาจารย์ที่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยน่ารักทุกคนเพื่อนๆก็คือน่ารักคืออาจารย์ใจดีสอนดีมากอยากให้ทุกคนมาเจอมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะจะได้รู้ว่าเอ้ย เรียนที่นี่มันดีนะอะไรอย่างนี้แล้วแบบมาเจอกันนะคะทุกคนอีกนิดเดียวสู้ๆทำได้แน่นอน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วเขาก็จะมาตอบกลับให้นะแล้วก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆนะคะจะได้ทำคลิปดีๆออกไปให้ทุกคนได้ดูกันอีกเนาะ มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย